วันนี้เราจะเดินทางไปยังปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งของมนุษย์ ระหว่างสิ่งที่จับต้องได้อย่างสมอง และสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างจิต และวันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ผมชวนโดมเพื่อนนักคิดที่ชอบเจาะลึกเรื่องจิตใจ มาช่วยกันคุย ยินดีต้อนรับครับโดม
สวัสดีครับวิน สวัสดีผู้ฟังทุกคนครับ เรื่องนี้เป็นเหมือนประตูบานใหญ่ที่พาเราไปทางโลกวิทยาศาสตร์ และโลกปรัชญาเลยทีเดียว
โดมครับ ขอเริ่มคำถามง่ายๆ แต่จริง ๆ ยากมาก สมองกับจิตต่างกันยังไงฮะ
สมองคือฮาร์ดแวร์ครับ มันคือก้อนเนื้อ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม เต็มไปด้วยเซลล์ประสาทนับพันล้าน เราเห็นมันได้ด้วยสแกน หรือแม้แต่ผ่าตัด แต่จิตคือประสบการณ์ครับ เป็นความคิด ความทรงจำ ความสุข ความเศร้า สิ่งที่ไม่มีน้ำหนักไม่มีรูปร่อง แต่เรารับรู้มันได้จากข้างใน
อ๋อเหมือนมือถือ สมองคือเครื่อง ส่วนจิตคือแอปที่รันอยู่ แต่ต่างตรงที่แอปยังเขียนโค้ดเจอได้ แต่จิตไม่มีใครเปิดดูได้เลย
ถูกต้องเลยครับ และนั่นคือความท้าทายที่ทำให้นักคิดถกเถียงกันมาหลายศตวรรษเลยทีเดียว
แล้ววิทยาศาสตร์เขามองเรื่องนี้ยังไงครับ
ฝั่งวิทยาศาสตร์ประสาท จะเริ่มจากล่างขึ้นบนครับ ดูตั้งแต่โมเลกุล เซลล์ประสาท ไล่ไปจนถึงวงจรประสาทที่ควบคุมพฤติกรรม เช่นเวลาศึกษาความกลัว ก็จะไปดูอะมิกดาลา แต่ฝั่งจิตวิทยา เขามองบนลงล่าง เริ่มจากพฤติกรรมและประสบการณ์ แล้วค่อยย้อนกลับไปว่าจิตใจทำงานยังไง เช่นทำไมบางคนกลัวที่แคบ บางคนไม่กลัว
งั้นพูดสั้นๆ นักประสาทวิทยาถามว่ามันทำงานยังไง แต่นักจิตวิทยาถามว่าทำไมเราถึงคิดรู้สึกหรือทำแบบนี้
ใช่เลยครับ
ขอยกตัวอย่างที่จับต้องได้สักเคสครับ
เอาความกลัวแล้วกันครับ นักประสาทวิทยาศาสตร์ใช้ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ดูว่าอะมิกดาลาสว่างขึ้นเวลาเราเจองู แต่จิตวิทยาจะถามว่าความกลัวเนี้ยเรียนรู้มาจากไหน อาจจะเพราะตอนเด็กโดนเพื่อนแกล้งด้วยงูปลอม จนฝังใจ
อ๋อ งั้นการรักษาก็ต้องใช้ทั้งสองด้านเลย สมองอาจต้องการยา ส่วนจิตใจต้องใช้ ซี บี ที มาช่วยปรับความคิดใหม่
ถูกต้องครับ และนี่คือความงดงามของการทำงานร่วมกัน
แต่สุดท้ายมันก็ยังเหลือคำถามใหญ่ คือจิตกับกายเชื่อมกันยังไง
ใช่เลยครับ นี่คือ mind body problem เดสการ์ตเคยบอกว่าจิตกับกายเป็นสองสารที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ปัญหาคือมันโต้ตอบกันยังไง
ฟังเหมือนมีสองบริษัทแต่ใช้เบอร์เดียวกันเลยครับ
ใช่ครับ นักปรัชญาสมัยใหม่เลยเสนอว่า จริง ๆ มีสารเดียวคือกายภาพ แต่มีคุณสมบัติทั้งกายภาพและจิต เช่น ควาเลีย ความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ด้วยตัวเลขหรือสมการ
ขอยกตัวอย่างที่ผมชอบคือเรื่องความจำครับ
ใช่เลยครับ จิตวิทยาแบ่งความจำเป็นระยะสั้น ระยะยาว แต่ประสาทวิทยาศาสตร์ พบว่าฮิปโปแคมปัสมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างความจำใหม่ๆ พูดง่ายๆ คือเขาเอาทฤษฎีจิตใจเนี่ยมา map เข้ากับโครงสร้างสมองจริง ๆ ได้
งั้นถ้าอยากจำอะไรได้ดี ก็ต้องดูแลทั้งเครื่องและวิธีใช้ไปพร้อมกัน
ถูกต้องครับ
ฟังแล้วผมว่าขอบเขตสองศาสตร์นี้กำลังเบลอเข้าหากันนะครับ
ใช่ครับ Cognitive Neuroscience กำลังทำหน้าที่เหมือนล่าม ที่แปลจิตวิทยาให้เป็นสมอง และแปลสมองให้กลับมาเป็นความหมายทางจิตใจ เช่นการศึกษาเรื่องศีลธรรม นักวิจัยให้คนตัดสินใจว่าจะสละ หนึ่ง เพื่อช่วย ห้า ดีไหม แล้วใช้ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ดู ผลคือสมองส่วนหน้าทำงานสอดคล้องกับการควบคุมเหตุผลและอารมณ์
โอ้โห ฟังแล้วทั้งน่าทึ่งและน่าขนลุกไปพร้อมกันเลยครับ ถ้างั้นสำหรับคนทั่วไป เราจะเอาความรู้ทั้งหมดนี้มาใช้ยังไงดีครับ
มี สาม ข้อครับ หนึ่ง. ดูแลฮาร์ดแวร์ สมองต้องการการนอน อาหาร ออกกำลังกาย สอง. อัปเดตซอฟต์แวร์ ฝึกจิตใจ สมาธิ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สาม. ไม่มองด้านเดียว ถ้ามีปัญหาสุขภาพจิต อย่ามองว่าเป็นแค่สารเคมี หรือแค่ความคิด แต่มันคือทั้งคู่
อย่างง่ายๆเลยก็คือ ต้องชาร์จทั้งแบตเครื่องและระบบซอฟต์แวร์ไปพร้อมกัน
ใช่เลยครับ
วันนี้เราเดินทางจากห้องแลบสมองจนถึงโต๊ะนักปรัชญา ขอบคุณโดมมากครับ และขอบคุณผู้ฟังทุกคน ไม่ว่าเราจะเริ่มจากสิ่งที่จับต้องได้ หรือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ สุดท้ายมันก็คือภาพสะท้อนเดียวกันของความเป็นมนุษย์ แล้วเจอกันใหม่ใน Random Reflection ตอนหน้า สวัสดีครับ